สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับนะมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงเวลากลางคืนสบายๆแบบนี้นะ หลายคนสงสัยว่า คลิปช่วงกลางวันนะครับนะที่ผมได้อัปโหลดไปเนี่ยมันหายไปไหนคือมันมีปัญหาหลังบ้านนิดหน่อยนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องลบออกนะครับเพื่อกันปัญหาในอนาคตที่จะตามมานะฮะคลิปนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องลบออกอย่างน่าเสียดายซึ่งก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน มัน <laughs> ด้วยเหตุผลอะไรนะทำให้มันถึงได้หายไปได้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะยังไงผมก็ต้องลงคลิปช่วงกลางคืนอยู่แล้วนะวันนี้เรามาพบกับคอนเทนต์ไพ่เล่าเรื่องกันนะครับนะรู้สึกจะเป็นคอนเทนต์ที่ผมติดลมตัวเองมากเลยนะครับชอบทำมากนะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆไม่มีขอบเขตว่าจะต้องจำกัดในเรื่องอะไรนะ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะน่าจะรู้ว่าเนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ซะเยอะนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมใช้สำรับนี้แล้วกันนะครับในการเล่าเรื่องนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยหยิบไพ่มาอธิบายเพิ่มก็ได้นะครับอ่ะผมยังคิดหัวข้อไม่ออกนะว่าจะทำเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าเรื่องไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ อืม เดี๋ยวดูซิไพ่อยากจะเล่าอะไรวันนี้ ยังไม่เห็นพลังงานแฮะเดี๋ยวสับก่อน สับไปเรื่อยๆก่อน ไพ่มันนี้มันดีดออกมาเลยแฮะ อืม เจ็ดไม้เท้าผมต้องต้องค่อยๆดูนะว่าเป็นไพ่อะไรนะครับเจ็ดไม้เนาะ เจ็ดไม้เท้า ความสำเร็จเหรอชัยชนะหรือ อะไรสักอย่างนะ เออชัยชนะความสำเร็จอะไรบางอย่างที่คุณกำลังจะไขว่คว้ามันมาได้อะไรแบบนี้นะ อืม เดี๋ยวดูก่อนดูไปเรื่อยๆก่อน เก้าถ้วยอืมเก้าถ้วยนะเออวันนี้มาไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์แฮะ แต่มันมาในแนวเสริมกำลังใจหรือเติมกำลังใจนะฮะ ราชินีถือไม้เท้า คุณอยู่ในช่วงกระแสพลังงานที่เรียกได้ว่า เข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีแล้วนะอืม เข้าใกล้ความสำเร็จเข้าใกล้สิ่งที่คุณกำลังจะปรารถนาแล้วล่ะในอีกไม่ช้านะ ตอนนี้คุณเดินถูกทางแล้ว เส้นทางสู่ความสำเร็จสู่หนทางที่คุณปรารถนา นะมันกำลังจะเข้าใกล้สิ่งสิ่งนั้นในอีกไม่ช้านะ สำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าเพื่อนๆกำลังจะตัดสินใจทำอะไรอยู่ในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไหนดูซิ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีจังหวะของมันนะฮะปล่อยใจสบายๆค่อยๆทำตามหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นไป ตามเหตุปัจจัยอย่างที่มันควรจะเป็น ถ้าวันนี้เพื่อนๆทำดีที่สุดแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวอะไร นะความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนาความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มันก็จะกลายเป็นจริงตามที่เพื่อนๆต้องการ นะ เนี่ยสองเหรียญ มันไม่มีทางจะหลุดลอยจากคุณไปไหนนะถ้าคุณเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นผู้ที่เชื่อมั่นว่าตัวเอง จะทำสิ่งต่างๆได้ ไม่เอาดีกว่าใช้คำว่าจะทำมันอาจจะดูแปลกๆไปใช้คำนี้ดีกว่าถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณโชคดีถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณนั้นอุดมสมบูรณ์และคู่ควรกับสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านี้ก็เป็นต้นทุนที่ดีแล้วนะ ในการนำพาคุณก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ นั่นเอง นะ เข้าใกล้ความสำเร็จเข้าใกล้สิ่งที่คุณปรารถนามากขึ้น เรือล่มอยู่ในหนองทองมันจะไปไหนเนี่ยหากคุณมี mindset ที่ดีแต่เริ่มและลงมือทำในวันนี้อย่างเต็มที่ไม่ต้องคาดหวังหรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรหากทำวันนี้ดีอนาคตข้างหน้าย่อมดีอย่างแน่นอนอืมวันนี้เป็นไพ่เล่าเรื่องในเชิงการให้กำลังใจ นะครับนะและเป็นการตอกย้ำนะว่าคุณอ่ะมีจุดๆนั้นอย่างแน่นอนเด็กถือถ้วย อย่าใจร้อนไป ค่อยๆดูค่อยๆจัดการไปทีละก้าวไปทีละสเต็ปสิ่งไหนพอทำได้ทำสิ่งไหนที่เกินความสามารถหรือมันอยู่เหนือการควบคุมคุณก็ปล่อยวางแค่นั้นเองนะ เราทำแต่ในสิ่งที่เราทำได้เรามองเห็นแต่เป้าหมายที่ เราเข้าใจและสามารถเข้าถึงได้ก็พอแล้ว เนาะ Temperance อะไรบางอย่างบอกผมว่าตัวคุณที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะเข้าใจเรื่องนี้ดีอยู่แล้วนะ เพียงแต่บางครั้ง Temperance คือความสับสน คุณอาจจะยังรู้สึกสับสนอยู่เท่านั้นเอง ว่าทางที่ฉันเลือกเดินเนี่ยมันถูกทางจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นสิ่งที่ฉัน ตัดสินใจ ได้ดีไหม ถ้าฉันลงมือทำไปมันจะ work หรือเปล่า สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็น เรื่องเกี่ยวกับความคาดหวังนะเรื่องของอนาคตถามว่าคนเราคาดหวังได้ไหมผมว่าได้นะ แต่ต้องอย่างมากจนถึงขนาดที่เอามาทุกข์ที่หลัง นะฮะ คุณน่ะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีบทเรียนมีประสบการณ์ชีวิตที่สอนคุณมาในเรื่องเรื่องนี้เยอะมากนะจนคุณเนี่ยเรียกได้ว่าโตเป็นผู้ใหญ่มากเลยทีเดียวไม่ว่าตัวคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่มาวันนี้ ตอนนี้วินาทีนี้การที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ สิ่งที่คลิปนี้อยากจะบอกก็คือเป็นการเตือนสติเท่านั้นเอง ว่าเฮ้ยมาถูกทางแล้วนะคุณมาถูกทางแล้วค่อยๆเดินไปความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมหรอกนะอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งท้อถอยไปคุณน่ะเดินถูกทางแล้วเพราะว่าผมได้ชื่อคลิปแล้วนะเออเดี๋ยวจะตั้งตามนี้เลย สองถ้วยหากคุณคิดว่าคุณกำลังต่อสู้อยู่เพียงลำพังแล้วก็ ไม่ใช่นะครับ คุณยังมีจักรวาลอยู่เคียงข้างคุณ ยังมีธรรมชาติหรือโลกที่พร้อมโอบกอดคุณเสมอ หากในวันนี้คุณมาเจอคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคุณไม่มีใคร ให้รู้เอาไว้นะว่าอย่างน้อย Son of the Sun ก็ยังอยู่ข้างคุณ จักรวาลก็ยังอยู่ข้างคุณโลกใบนี้ยังอยู่ข้างคุณเสมอ และตัวคุณเองก็อยู่เคียงข้างตัวคุณเองเช่นกัน สิบไม้เท้า สองดาบ แม้วันนี้มันเหนื่อยแม้วันนี้มันหนักแม้วันนี้มันจะ แทบขาดใจ ไม่เป็นไร พัก พักผ่อนบ้าง นะครับพักผ่อนบ้าง เหนื่อยก็พัก มีแรงก็ค่อยลุกขึ้นสู้ขึ้นมาใหม่ วันนี้หากทำอะไรผิดพลาดทำอะไรล้มเหลวไม่เป็นไร อย่างน้อยคุณก็ทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว วันพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่ก็ได้ อืมค่อยเริ่มต้นใหม่ ทำไมผมมันรู้สึกมันรู้สึกเหนื่อยๆวะยังไงไม่รู้ไม่ได้เหนื่อยทำคลิปนะแต่ว่าผมรับรู้จากพลังงานของเพื่อนๆได้โดยตรงเลยที่มาดูคลิปนี้เหมือนเพื่อนๆที่ดึงดูดคลิปนี้เหมือนคุณอยู่ในช่วงที่กำลังเหนื่อยและกำลังสับสนมากผมยังรับรู้ได้เลยตอนนี้ มันมาแน่นอยู่ที่อกเนี่ยตอนนี้ อืมเห็นใจนะเห็นใจนะครับนะแต่ขอให้คุณรู้ไว้เถอะว่าคุณมาถูกทางแล้วนะอย่าเพิ่งไปเร่งอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะต้องเกิดขึ้นตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ไม่ทุกอย่างมันมี timing ของมันชัดเจนครับ ใต้สำรับขึ้นเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ใต้สำรับขึ้นเป็นสาม สาม สามดาบ นะครับถ้าคาดหวังมากๆมันจะเป็นทุกข์นะอย่าคิดมากไปเลย อย่ากังวลไปเลยนะฮะ ผมไม่รู้นะว่าคุณไปดูสื่อหรือไปดูอะไรมานะก่อนจะมาดูคลิปนี้ นะครับ แต่จะบอกนะ มันไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้นเสมอไปหรอก สิ่งที่เสมอไปคือความไม่เสมอไปไม่จำเป็นที่คุณจะต้อง กังวลว่ามันจะเป็นอะไรในทางที่มันไม่ดีไม่หรอกครับทางที่ดีมันก็มี เออถ้าคุณทำวันนี้ดีวันข้างหน้าย่อมดีอย่างแน่นอน อืมผมว่าสาระสำคัญของคลิปนี้ไม่น่าจะเป็นการอ่านไพ่แต่เหมือนเหมือนเรามาคุยกันมากกว่าเนาะ ผมถามหน่อยได้ไหม เหนื่อยเปล่า เหนื่อยไหมอ่ะผมยื่นมือ เหนื่อยไหม ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอยากจะพักหรืออยากจะร้องไห้ ก็ร้องออกมาเถอะ ร้องออกมานะ แม้วันนี้คุณจะไม่เห็นหนทางคุณรู้สึกว่าเอออะไรหลายอย่างมันไม่ได้เป็นไปดั่งใจเลยมันแย่ไปซะทั้งหมด พยายามทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะแต่มันเหมือนไม่ได้มีอะไรดีขึ้น คุณฟังผมนะ ทุกอย่างมี timing ของมันเสมอแหละ คุณมาถูกทางแล้ว แม้วันนี้อาจจะยังไม่เห็นหนทางก็ตาม แต่อย่างน้อยหากวันนี้คุณได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว วันข้างหน้ามันก็ย่อมดี หากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย คุณก็วางบ้างก็ได้นะ พักผ่อนบ้างก็ได้ นะออมแรง เก็บแรงเอาไว้สู้ต่อในวันข้างหน้า ซันก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวอะไรแบบนี้มา รู้ไหมช่วงชีวิตที่ยากที่สุดของซันน่ะ คือช่วงที่แม่เสีย ใครที่ตามช่องนี้มาตลอดก็จะรู้ว่าซันน่ะอยู่กับแม่แค่สองคน อืมปัจจุบันนี้คือซันก็ไม่ได้อยู่กับใครแล้วนะตอนเนี้ยอยู่คนเดียว และใช้ชีวิตคนเดียวนี่ก็น่าจะปีหนึ่งแล้วยอมรับเลยว่ากว่าจะผ่านไปในแต่ละวันน่ะช่วงแรกๆนี่คือเป็นอะไรที่ยากมาก นะบวกกับ YouTube อ่ะผมพูดตรงๆว่า มันก็หนักนะฮะมันก็ค่อนข้างหนักหมายถึงยูไม่ได้บอกว่างานหนักนะแต่หมายถึงว่าสิ่งที่ YouTube มันเป็นอ่ะ อืม ก็มีผลกระทบต่อตัวของซันบ้างเหมือนกัน บวกกับอีกหลายๆอย่างที่ก็รุมเร้า นะครับ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะปัญหาสิ่งที่เป็นอุปสรรค เราก็ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ ดังคำสุภาษิตที่ผมมักพูดบ่อยๆครับขุนเขายังอยู่ไม่กลัวไร้ฟืน ตราบใดที่เรายังมีสิ่งที่ว่าลมหายใจหรือชีวิตอะ อะไรที่มันร้ายๆอะไรที่มันแย่ๆในตอนเนี้ย มันก็แย่ไม่ถึงหนึ่งร้อยปีหรอกครับ สักวันหนึ่ง วันของเรามันจะมาถึง ชีวิตของเรามีสุขทุกข์เป็นธรรมดาแม้วันนี้อาจจะยังเหนื่อยยังรู้สึกแย่ยังมองไม่เห็นหนทาง แต่เมื่อเราตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีอย่างมีสติอย่างเต็มที่แล้ว คุณก็ไม่ต้องกลัวอะไร คุณก็ไม่ต้องกลัวอะไร เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ คุณมาถูกทางแล้ว อะไรแย่ๆ อะไรที่มันไม่ดี คุณก็ตัดออกบ้างนะ เก็บแต่สิ่งดีๆ รักษาจิตใจของตัวเองเอาไว้บ้างนะครับ เพราะคนที่จะรักตัวคุณได้ดีที่สุดในจักรวาลนี้ คือตัวคุณเองเท่านั้น หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นกำลังใจที่ดีแก่เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ คุณมาถูกทางแล้วนะ อย่าเพิ่งย่อท้อไป ถ้ามันไม่ไหวคุณก็พักนะครับ มีแรงค่อยสู้ใหม่นะ ชีวิตคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นธรรมดานะ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอ ทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ ที่ผมเงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ ได้ยินเสียงเหมือนปลวกแทะอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องทำศึกกับปลวกอีกแล้วเหรอเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันก็มีปัญหาอย่างนี้อยู่เรื่อยนะครับนะ ชีวิตคนเราก็เป็นอย่างนี้แหละนะ <laughs> พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ เราจะผ่านไปได้สักวันนะครับ